อืม ข้างหน้าน่าจะเป็น ตลาดขายของป่าครับ แวะลงไปดูสักนิดหนึ่งครับ อ่า นี่ครับ เป็นตลาดกลางดง อืม เป็นตลาดย่อมๆครับ คุณผู้ชม ขายของป่า เออ เป็นจุดขาย <laughs> ถือว่าเป็นจุดขายของถนนเส้นนี้นะครับ อยู่ระหว่างกลางของปากทางห้องฮีกับ อำเภอห้วยเม็กครับ เราลงไปดูกันแป๊บนึง ครับคุณผู้ชมครับ ผ่านมาที่ บริเวณกลางดงระแนงนะครับ ที่ถนนสี่เลนแห่งนี้ ก็มาถึงถือว่าเป็นจุดขายเลยนะครับ จุดขายของถนนเส้นนี้ อยู่กลางดงระแนงครับ ดูสภาพนะครับ ตอนนี้ รถลาวิ่งขับไฟเลยครับ นะครับ ฝั่งตรงข้ามด้านโน้นคือดงระแนงครับ มาฝั่งนี้เป็นจุดขายเลยนะครับ ถือว่าเป็นตลาดย่อมๆเลยก็ว่าได้ ตลาดโศกหินขาว มีพี่น้อง ชาวบ้านมาจับจองที่ สร้างเพิงพักเพื่อ ขายของ ทุกประเภทนะครับ แต่ส่วนมากก็เป็นของป่า เป็นอาหารการกิน มุมนี้ก็เป็นเครื่องดื่มนะครับ ทำรถเป็นเหมือนกับบ้านนะครับ อืม ครับ อันซีนจริงๆ <laughs> ตอนนี้ถามว่าพี่น้องมาขายอยู่ตรงนี้มีพี่น้องจากบ้านไหนบ้างครับ
บ้านกุดโดน หนองปะโอ คำปะโอ นาค้อ นาคำจ้ะ หนองแวงดง หนองแวงม่วง
อืม เป็นชาวบ้านของเรามาจับจองที่เพื่อขายกันเองนะครับ
จ้ะ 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 เป็นบ้านอ้อมป่านี่
เออ เป็นพี่น้องที่อยู่บ้านอยู่อ้อมๆป่านี่แหละครับ ส่วนมากของของขายตอนนี้ก็จะเป็นของป่านะครับ ตอนนี้ของป่าที่เห็นมากที่สุดก็คือ เห็ด เออ เป็นขายของป่าตามฤดูกาล พี่น้องคุณผู้ชมครับ มาดูตลาดของป่า ตลาดโศกหินขาว <laughs> ขออนุญาตรีวิวนะครับ ของป่าออกมาใหม่สดเลยครับ พี่น้องครับ ใครผ่านไปผ่านมาที่ ตรงนี้นะครับ คือตลาดโศกหินขาว ก็แวะเข้ามานะครับ ซื้อของป่าตามฤดูกาล เป็นจุดขายของถนน สี่เลน โอ้โถงมาก อืม สุดยอด อันนี้เป็นอะไรครับมันยังครับ
หนังงัวค่ะ หนังงัวค่ะ
โอ้ เป็นหนังงัวครับผม
หนังงัวขาคองัวค่ะ
อื
ต้มแล้ว
ม ครับ อืมเฮ็ดดีเนาะ โอ้ ฟังนี่เป็น เฮ็ดหยังครับนี่
เฮ็ดกระด้างจ้ะ
เฮ็ดบด
จ้ะ
โอ้ ครับครับ
ปลา
อันนี้
หมักสมหม้อค่ะ
หมักสมหม้อค่าข้อพี่อ้าย
<laughs>
<laughs> ค่ายออกแล้วค่าแขวพี่นั่ง โอ้ครับสุดยอด ของขายนะครับตามฤดูกาลเห็ด
หน่อไม้ต้มเห็ดแต่แกงจ้า
โอ้ ตามฤดูกาลหน่อไม้ก็มีครับก็ ตรงนี้ก็เป็นหนังวัว อืมขายดีไหมครับ
ไม่ได้ขายเลย
เป็นเห็ด อันนี้เป็นหมากยังเนาะครับนี่
มะกอกน้ำจ้า
บักกอกน้ำเนาะอันนี้เป็นบักข้อเนาะนี่เนาะ
จ้า
เอออันนี้เป็น บัวนะครับ อืมอันนี้ต้นยังเนาะครับนี่
ต้นดอกกระเจียวจ้า
กระเจียวโอ้เป็นสิติ อ๋อเพิ่นเพิ่นเอาไปกินหรือไปปลูกตัวนี้
ไปปลูกค่ะ
อ๋อครับครับเอาไปปลูกได้นะครับคุณผู้ชมครับ นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปมาที่ตลาดโศกหินขาวตรงนี้ก็แวะเข้ามานะครับ ของป่าเยอะแยะเลยนะครับตามฤดูกาล อันนี้ก็เป็นมกอย่างเนาะนี่เนาะ
หมกเป้งดักแด้ค่ะ
มกดักแด้ตัวนี้
หมกเป้งค่ะ
โอ้
หมกกบ
มกหัวกบก็มี
แซ่บๆซื้อไปกิน
กระแซบเนาะโอ้ครับพี่น้องครับ กระสะออนกระสะออน ครับคุณผู้ชมนักท่องเที่ยวครับผ่านไปมา ที่ตลาดแห่งนี้ก็แวะมานะครับของป่าตามฤดูกาลตอนนี้ออกมากที่สุดก็คือเห็ดครับนี่ครับป้าดเห็ดดอกนี่ไหมโคตรจะได้ไหม เห็ดได้อย่างนอนเนี่ย
เห็ดปวกจ้า
เห็ดปวกเห็ดปวกไงเนาะ อือหือ น้ำผึ้งก็มีครับโอ้ เยอะแยะไปหมดครับ นักท่องเที่ยวคุณผู้ชมที่ ผ่านมาถนนเส้นนี้นะครับ ซึ่งเป็นถนนสี่เลนเรียบร้อยแล้วนะครับตลาดแห่งนี้เรียกว่าตลาดโศกหินขาว ป่าดงระแนงนะครับ อ่ะเชิญชวนกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชม แล้วก็นักท่องเที่ยวผ่านมาที่นี่ก็แวะเข้ามาเลยนะครับไปเดินทางต่อไป ครับชมตลาดแล้วก็เดินทางต่อไปนะครับดูถนนกันต่อ ครับฝั่งตรงข้ามที่เรามองเห็นอยู่ฝั่งนู้นนะครับก็คือ ป่าดงระแนงนะครับ ฝั่งนู้นป่าดงระแนงครับ ถ้ามองด้วยสายตาตอนนี้ก็ยังหนาทึบอยู่นะครับ แต่ตามสภาพแล้วก็ ลักษณะถูกทำลายไปเยอะพอสมควร ครับฝั่งนี้ก็ อันนี้ก็เป็นตลาดนะครับ เรียกว่าตลาดโศกหินขาวนะครับ เป็นจุดขายของถนนเส้นนี้เลยนะครับถือว่าเป็นจุดขาย จุดขายของนะครับ ขายของป่าหรือขายของตามฤดูกาล คุณผู้ชมนักท่องเที่ยวผ่านไปมาก็เชิญแวะนะครับซื้อสิ่งของ นะครับนี่ครับสภาพของร้านขายของก็ประมาณนี้นะครับก็แวะเข้ามาหาซื้อของป่ากันนะครับ ครับเราก็จะออกจากจุดขายตรงนี้นะครับคือ ตลาดโศกหินขาวจะเดินทางต่อไปที่อำเภอห้วยเม็กเพื่อ ชมถนนกันต่อไปนะครับว่าความก้าวหน้าถึงไหนแล้วนะ มุ่งหน้าสู่อำเภอห้วยเม็กกันนะครับออกจากตลาดโศกหินขาว ดูถนนสี่เลนกันต่อครับ ไปถึงไหนแล้ว